สวัสดีครับ วันนี้เรามาเรียนรู้คำว่า playlist playlist เนี่ยเป็นคอลเลกชันหนึ่ง YouTube นั่นเอง ทีนี้เรามาเรียนรู้ playlist ก่อน เจ้า playlist ตัวเนี้ยคือเราสร้างมาเพื่อแชร์เพื่อลงวิดีโอของเราให้เป็นกลุ่มเมื่อคนดู YouTube แล้วก็กดดู playlist เจ้า playlist ตัวเนี้ยก็จะเล่นได้อย่างต่อเนื่อง
I wanna be with
โดยไม่ต้องกดไปหน้าต่างอื่น แล้วสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งเจ้า playlist ตัวเนี้ยในเมื่อมีคนดู playlist ที่มีเนื้อหาใกล้เคียงกับเรา เจ้า playlist ตัวเนี้ยก็จะเอาวิดีโอของเราก็ไปอยู่ใน playlist ของเขาไปด้วย และอีกอย่างหนึ่ง YouTube ได้ให้ความสำคัญมากต่อคอลเลกชันของตัวเอง ทีนี้เรารู้ความสำคัญของ playlist เราก็ไปดูวิธีการสร้างไว้เลย อันดับแรกเราก็กดมาที่แอป YouTube พอมาถึงหน้านี้เราก็กดไปที่คำว่าคลังวิดีโอ มาถึงคำว่าคลังวิดีโอแล้วก็เรา ร้อย จำไว้นะครับ ถ้าเราไม่สร้าง เพลลิสต์ก่อน เราก็ไม่สามารถลงได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดเวลามีการอัปโหลดคลิปต่อไปนะครับ
I wanna hold you, baby. I only